สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูก้อยอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะครูก้อยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ และหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้ นั่นก็คือคำประสมสระแอนั่นเองนะคะ เด็กๆอยากรู้จักสระแอกันหรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนวันนี้นะคะว่าหลังจากที่เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องทราบอะไรและสามารถปฏิบัติอะไรได้บ้างนะคะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ เด็กๆจะต้องสามารถบอกส่วนประกอบของคำที่ผสมสระแอได้นะคะ และในหัวข้อที่2นะคะ เด็กๆจะต้องอ่านออกเสียงคำผสมสระแอได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็คือเด็กๆนะคะจะต้องมีความตั้งใจในการอ่านออกเสียงคำนะคะ ถ้าเด็กๆสามารถทำได้ตาม 3 ข้อที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็รับคะแนนครูก้อยไปเต็มๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอยากที่จะรู้จักพี่สระแอกันแล้วนะคะ เราไปรู้จักเกี่ยวกับสระแอกันค่ะ สระแอนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะลูก เราจะอ่านออกเสียงว่าแอนะคะ จัดเป็นสระเสียงยาวนะคะ ทำไมครูก้อยถึงรู้ว่าสระแอเป็นสระเสียงยาว เพราะเราเอาพยัญชนะนะคะ มาผสมกับสระแอ เวลาเราอ่านออกเสียง เสียงจะลากยาว ดังนั้นจึงจัดเป็นสระเสียงยาวนั่นเองค่ะ เด็กๆลองเอาคำว่าเด็กๆลองพูดคำว่าฉันรักแม่ แล้วให้เด็กๆนะคะ ลากเสียงคำว่าแม่ให้ยาวที่สุดเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาพูดคำว่าฉันรักแม่ แล้วลากคำว่าแม่ยาวๆพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ฉันรักแม่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สระเสียงยาวนะคะ ก็คือสระที่สามารถประสมกับพยัญชนะแล้วสามารถออกเสียงลากยาวได้ เขาเรียกว่าสระเสียงยาวนะคะ ค่ะ และเวลาที่เราจะเขียนสระแอนะคะ เด็กๆจะเขียนสระแอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าแบนะคะ คำนี้นะคะ คำว่าแบ ก็ เอาบอใบไม้ที่เป็นพยัญชนะต้นเนี่ยไว้ข้างหลังนะคะ เอาสระแอไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ วิธีการเขียนก็มีเพียงแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูการเขียนสระแอที่ถูกต้องนะคะว่าเราจะเขียนยังไงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการเขียนสระแอที่ถูกต้องนะคะ จะคล้ายๆกับการเขียนสระเอเลยนะคะ เหมือนกันเลย แต่สระแอจะแตกต่างกับจากสระเอนะคะ ตรงที่ว่าสระแอจะมี2ตัวใช่ไหมคะคาบเรียนที่แล้วเราเรียนสระเอไปแล้วมีแค่ตัวเดียวนะคะ แต่สระแอเนี่ยเขียนเหมือนสระเอเลยนะคะ เพียงแค่เขียน2รอบนะคะ เรามาดูตามลูกศรนะคะ เราก็จะเขียนจากหัวนะคะ วนเป็นวงกลมนะคะ จากนั้นก็ลากขึ้นด้านบนตรงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาเขียนตัวที่2นะคะ เขียนหัวเป็นวงกลมและลากขึ้นด้านบนนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้สระแอนะคะ ที่เขียนถูกต้องนะคะ ตามหลักภาษาไทยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูก้อยจะมาฝึกเด็กๆนะคะ อ่านแจกลูกนะคะ อ่านแจกลูกคำประสมสระอูกันนะคะ เด็กๆมาดูคำแรกนะคะคำนี้นะคะคำนี้อ่านว่าแบ นะคะ คำว่าแบนะคะ ประสมพยัญชนะก็คือบอใบไม้นะคะ และประสมสระก็คือสระแอ นะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะ เราสะกดคำเราก็จะเอาเสียงพยัญชนะขึ้นก่อน อย่างเช่นบอใบไม้ออกเสียงว่าบอนะคะ และสระแอ ออกเสียงว่าแอ พอเราสะกดรวมกันก็จะได้ว่าบอแอ แบ แบบนี้นะคะ ลองสะกดตามครูก้อยนะคะ บอแอ แบ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูคำนี้นะคะ คำนี้คือคำว่าแพ คำว่าแพนะคะ ก็สะกดเหมือนคำว่าแบเลย นำเสียงพยัญชนะต้นขึ้นก่อน ตัวนี้คือตัวพอพาน เราก็ออกเสียงว่าพอนะคะ ก็จะได้ว่าพอแอ แพ นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถสะกดคำประสมสระแอได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ ง่ายไหมนะคะเด็กๆ ถ้าง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านนะคะคำประสมสระแอนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูหน้านี้นะคะ ครูก็ยกตัวอย่างคำประสมสระแอมาทั้งหมด 5 คำนะคะ โดยคำที่ครูก้อยใส่เป็นเสื้อสีแดงให้มันเนี่ย ก็คือตัวที่ประสมสระแอนะคะ ตัวที่ครูก้อยใส่สีดำเนี่ยคือตัวที่ประสมสระอื่น ครูก้อยเอามาใส่รวมกับคำที่ประสมสระแอเพื่อให้มันเกิดความหมายนะคะ เด็กๆมาอ่านคำนี้พร้อมกันเลยนะคะ พร้อมกับครูก้อยได้เลยนะคะ บอแอแบ มออือมือ แบมือ พร้อมกันอีกรอบนะคะ บอแอแบ มออือมือ แบมือ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ อ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ถออือถือ หอแอแห ถือแห พร้อมกันอีกรอบนะคะ ถออือถือ หอแอแห ถือแห ต่อไปค่ะ จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน อ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน เก่งมากค่ะ เรามาดูคำสุดท้ายกันนะคะ ตออุ กอ ตุก ไม้ตี ตุ๊ก กอแอ แก ตุ๊ก แก พร้อมกันอีกรอบนะคะ ตออุ กอ ตุก ไม้ตี ตุ๊ก กอแอ แก ตุ๊ก แก เก่งมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก้อยก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆลองฝึกอ่านคำประสมสระแอกันนะคะ เพียง 5 คำนี้นะคะ แล้วถ้าใครนะคะอยากที่จะฝึกอ่านประสมคำประสมสระแอเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆนำหนังสือภาษาพาทีนะคะ และเปิดไปในบทที่ 3 นะคะ ท้ายเรื่องนะคะ จะมีคำประสมสระแอเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านได้เรียนรู้กันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปในวันนี้นะคะครูก้อยก็มี ภาระงานนะคะ ใบงานนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนแจกลูกนะคะ แจกลูกคำประสมสระอูนะคะ ทั้งหมด 10 ข้อ เดี๋ยวครูก้อยจะให้งานผ่านในไลน์นะคะ เด็กๆก็เข้าไปทำแล้วส่งงานครูก้อยผ่านในช่องทางกลุ่มกรุ๊ปไลน์ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก้อยก็ขอจบการเรียนการสอนของเราเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ